สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมนะครับนะว่าผมได้ทำการ ตัดไปแล้วนะครับ2ต้นนะ 2-3 ต้นนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอาลงกันแล้วผมนะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผม ได้ตัดไปเยอะแล้วเริ่มสะอาดแล้วนะเริ่มสะอาดหูสะอาดตาแล้วนะครับเดี๋ยวเอามาพื้นที่โล่งๆแล้วเดี๋ยวใช้แมคโครมาพื้นที่โล่งๆแล้วกันนะครับผม โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวผมเอาต้นนี้ลงก่อนแล้วกันนะครับเอาต้นนี้ลงก่อน นะเอาต้นนี้ลงก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวหมุนมุมกล้องจะได้ดูกันชัดๆนี่ ผมเอาต้นนี้ลงก่อนแล้วกันครับ นี่ อ๋อปึ๊บเพราะว่าผมตัดไปแล้วนะมันยังไม่ล้มเอ้ยเชี่ยไม่ถึงอีก ปึ๊บโอเค ลงมาฝั่งนี้ลงมาฝั่งนี้เอ้าไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย มันจะเกินไปแล้วนะ ไม่ถึงหรือว่ามันไม่โดนมัน ไอ้นี่วะเอ้ยมันล้มไปฝั่งนู้นวะ ไม่ <laughs> เป็นไรนะไม่เป็นไร เรียบร้อย ล้มไปฝั่งนู้นก็มาเนี่ยไอ้น้อง มาเนี่ยมาเนี่ยไอ้น้องเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ย โอ้มองไม่เห็นต้นเลยว่ะไอ้ต้นมันอยู่ไหนวะเนี่ย ต้นอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย เอาเดี๋ยวกูมองไม่เห็นต้นมันเลยว่ะ อ๋อต้นมันอยู่นี่ไกลๆนี่อุ้ยเหยียบตอเหยียบตอ เหยียบตอนะครับ แหมโอเคเดี๋ยวเราเอามาไว้ที่โล่งๆนะครับเดี๋ยวเราจะตัดกิ่งมันออกนะครับ เฮ้ยเชือกผมเหยียบตอว่ะทุกคน <laughs> อู้เหยียบตอเต็มๆเลยครับเมื่อกี้ ไม่อะไรครับแม่ครูอุ้ย เดินชนตอไปไม่ได้ ตอที่เราตัดออกเมื่อกี้แหละนะครับ โอเคผมยังชอบแล้วงานแบบนี้นะไม่รู้คนดูจะชอบหรือเปล่าเนาะ ไม่ชอบไม่เป็นไรเนาะกูชอบ <laughs> ผมชอบเนาะงานแบบนี้ สนุกดีนะครับงานตัดไม้อย่างเงี้ย นะ โอเคแล้วก็แมคโครมาคันนึงนะครับแล้วก็ตัดไม้นะครับ เดี๋ยวงานไม้จบแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปเกี่ยวข้าวแล้วกันนะโอเคเดี๋ยว เอาอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวไป เอาต้นอีกมันมีอีก2ต้นอะที่ตัดแล้วนะเดี๋ยวเอาไปพื้นที่โล่งๆนะครับผม นู่นอะปึ๊บ เดี๋ยวไปพื้นที่โล่งๆแล้วกันนะครับไหนอะ นี่ไงต้นนี้ โอ้ยเชี่ยมันมีหัวเกี่ยวไอ้นี่ด้วยนะครับ หัวเกี่ยว ข้าวโพดนะ <laughs> ที่ผมเอาทิ้งไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะโดนเอานะ เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนมันจะโดนเอาตอนนี้ก็ล้มมาฝั่งนี้นะครับโอ้โหไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเนี่ย มันต้องตัดกิ่งมันออกก่อนวะ เฮ้ยเดี๋ยวรถไหลว่ะทุกคน รถไหลนะครับรถไหล โอ เคอันนี้ก็ไปข้างล่างนะครับ มันชอบไม่โดนว่ะ โอ เค หมุนไปข้างล่างไปข้างล่างลูกพี่ไปข้างล่าง ไม่ไป ไปข้างล่างไปข้างล่าง นั่นแหละ ไป โอ้ย ไปโอเค รถเร็วมากครับทุกคนผมเวียนหัวแล้วเนี่ย <laughs> รถเร็วมากเลย ผมปรับเป็น125นะครับความเร็วนะ เร็วมากๆเลยนะครับโอ้โหดูดิ คือแบบเร็วสะใจเลยนะครับ เร็วแบบสะใจเลยอะสะใจวัยรุ่นเลยนะครับ คือผมชอบมากเลยรถเร็วๆแบบนี้อย่างชอบเลยนะ คือขั้นเร็วกว่านี้ก็ไม่ไหวนะครับมันเร็ว อย่างนี้ก็เร็วแล้วมากพอแล้วต้นไม้อยู่ไหนวะเนี่ย เชี่ยต้นไม้นี่เหรอ อ๋อนี่ต้นไม้เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวนี้ออกก่อน เฮ้ยเดี๋ยว ผมเอาไอ้ตัว นี้ก่อนผมจะดันมาฝั่งนี้นะครับ เอาตัวไอ้ ตัวขับ ตัวเกี่ยวข้าวโพดนะครับ ไปนู่นไปนู่นไปนู่นไอ้น้อง โอเคอาจจะนี่แต่มุมมองภายในแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่ามองภายนอกมันขับไม่ค่อยถนัดนะครับ ปึ๊บโอเค ไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไปนู่นก่อนไปนู่นก่อนลูกพี่เดี๋ยวผมตัดไม้ก่อนไปนู่นก่อน แฟบโอเค เดี๋ยวผมจะเอากิ่งไม้ท่อนนี้ลงเฮ้ยเดี๋ยว เป็นไรวะไม่เป็นหรอกวะ เนี่ยเอาไปตัดข้างล่างนะจะได้แบบเอาพวกกิ่งไม้อะไรเอาลงข้างล่างหมดเลยนะครับ โอ้ยรถเร็วชิบหายเลย <laughs> รถอย่างเร็วเลยนะโอ้โห แอว เร็วมากๆเลยครับ แอบอย่างนี้แหละโอ้ยเดี๋ยว ปึ๊บอย่างนี้แหละสบายสบายชิวๆนะครับ นี่ หรือว่าต้องตัดก่อนวะเอาไปตัดข้างล่างดีกว่ามั้งนี่ เอาไปตัดข้างล่างจะดีกว่านะเพราะว่าจะได้เอ้ยเดี๋ยวจะหมุนทำไมลูกพี่ อู้มองไม่เห็นเลยวะ มองไม่เห็นกิ่งไม้เลยครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้ยไปแล้วไปแล้วโอเค มองไม่เห็นกิ่งไม้แล้ววะ โอเคเดี๋ยวผมไปตัดไม้ตัดกิ่งไม้ออกก่อนแล้วกันนะครับ วิชัดเจ๋วเลยวะ ไม่อยู่ข้างล่างชัดเจ๋วเลยวะ ตัดพวกกิ่งไม้พวกลูกกระจอกพวกโหลๆนะครับออกให้หมดนะครับ นะ พวกกิ่งไม้พวกเล็กๆนะครับ ตัดออกให้หมดเลย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละที่ต้องการนั่นแหละตัดออกให้หมดเลย ออกไปออกไปไอ้น้องออกไป ไอ้พวกลูกกระจอกพวกนี้เราจะทิ้งให้หมดเลยนะครับนะ โอ้เดี๋ยวสับสนเวียนหัว ตรงนี้ก็ตัดเอ้ยตรงนี้ไม่ต้องตัดนะครับนี่เราได้ท่อนหนึ่งละโอเค นั่นแหละอีกท่อนสองพวกนี้พวกนี้ก็อยู่นี่โอ้โหหญ้ามันรกชิบหายเลยทุกคน โอเคเราก็ตัดออกให้หมดนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เอาทำไมมันตัดไม่ได้วะ มันตัดไม่ได้เนี่ย เอาไว้มันตัดไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ โอเค เอ้ยมันผ่ายาวเลยวะ ใจยาวชิบหายเลย โอเคอันนี้ก็ตัดออกเลยครับ ปึ๊บโอเค มัน กิ่งนี้ตัดออกแล้วโอเค จะไปกิ่งมันตัดออกไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวพวกใหญ่ๆเราจะเอาไว้นะครับเดี๋ยวพวกเล็กๆเราจะ เอาออกให้หมดเลยแล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวสางต้นนี้ออกก่อน ดูดิ มีแต่กิ่งโอ้โหกิ่งเยอะชิบหายเลย ตัดออกเลยเนี่ย นะต้นอะไรก็ไม่รู้ตรงดีชิบหายเลย เป็นใครใครก็อยากได้อะตรงมันตรงดีขนาดนี้นะครับ ทำไมไม่ตัดแล้ว เนี่ย ตรงดีชิบหายไม่รู้ต้นอะไรนะโอ้โหดูดิ แบบตรงดีมากครับตรงริ้วเลยนะ โอ้สุดยอดไปเลยนะ เดี๋ยวต้นนี้ออกด้วย นะครับ ตัดไม้ครับตัดไม้ครับวันนี้ <laughs> แมคโครล้มต้นไม้เลยครับวันนี้นะ เอาไม่ล้มเหรอลูกพี่ ไม่ล้มก็เจอแมคโครผมดิลูกพี่นะ ไม่ล้มก็เจอแมคโครดิลูกพี่ โอเค ขับแมคโครครับผมไป ปึ๊บ ไม่ล้มก็เจอเดี๋ยวพวกเอาพวกลูกกระจอกพวกไอ้นี้เข้าร่มก่อนเอ้ยเดี๋ยวผมไปเอานี้ร่มก่อนเดี๋ยวมันจะล้มทับรถเรา เฮ้ยเดี๋ยวกูจะ รถกูจะคว่ำไหมเนี่ย เดี๋ยว เอ๊ะรถมันจะคว่ำอ่ะนะเดี๋ยวไปยืนข้างบนดีกว่าวะ เดี๋ยวรถมันจะคว่ำอ่ะนะ ปึ๊บ มีแต่ด้วยมีแต่ด้วยเป็นไงล่ะ ไป มองไม่ค่อยเห็นนะครับ โอ้รถไม่ถึงอีกอะไรวะเนี่ย อุ้ยตรงนี้มีท่อนหนึ่งนะครับเอ้าผมลืมนะผมลืมได้ไงวะเนี่ย ให้ตายเถอะซาร่าตรงนี้มีท่อนหนึ่งนะครับมีต้นหนึ่งไม่ใช่ท่อนหนึ่งเป็นต้นเลยนะเนี่ยนะตรงเนี้ย เดี๋ยว จะค้ำบิดยังไงวะเนี่ย ปื <laughs> ค้ำบิดก็ไม่ได้ โอ้ ขับไม่เป็นเลยวะ มันไม่เหมือนใน Construction นะ Construction ในค้ำบิดได้นะครับ ไฟโอ้โห รถไม่ถึงนะครับเชล้มละ ถอย ต่อเยอะนะครับทุกคนต่อเยอะมากนะครับ ไหนอะต้นไม้อยู่ไหนอะ อ๋อนี่ ชึบอ๋อต้นไม้อยู่นี่เอาไอ้เหี้ยกูนึกว่าต่อต้นไม้นี่หว่า นึกว่าต่อนะครับ อ๋อ เดี๋ยวต้นนี้ไว้นี่ก่อนนะครับต้นนี้ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมาที่โล่งๆมาเขี่ยมานี่เขี่ยมานี่โอเค น่าจะมีเสียง อันนี้ด้วยนะแบบบุ้งกีกระทบอ่ะมันจะได้เหมือนๆนะอันนี้มีแต่เสียงหอนนะครับเดี๋ยวเราจะเอาพวก ไม้ใหญ่ๆเอาไม้ใหญ่เก็บไว้แล้วก็แยกพวกไม้เล็กๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับ พวกไม้เล็กๆ เบรกโอ้โหไม่เบรกเลยลูกพี่ อันนี้ไม้เอ้ยเทียนนี่ต่อนี่หว่า เดี๋ยวเอามึงอยากลงนักก็ลงมา อยากลงนักก็ลงมาเอาติดอะไรวะเนี่ย ติดต่อเหรอ น่าจะติดต่อนะครับดูจากทรงแล้ว เหยียบตอแน่นอนเลยนั่นจริงๆด้วย มันรถมันไหลนะครับทุกคน <laughs> ไม่โคนมีไหลด้วยเหรอวะ โอเค โอ้ยพันแขนพันขานะครับ ก็คือผม จำลองขับแบบสมจริงเลยนะครับขับแต่แม่งมุมมองเดียวนี่แหละทั้งวันน่ะ โอ้ยไอ้นี่ยังถางอันนี้ไม่ออกหมดเลยออกไม่หมดเลยเนี่ย กิ่งไม้เนี่ย เฮ้ยหรือว่าเป็นลูกกระจอกวะ ลูกกระจอกหรือเปล่าพวกกิ่งไม้โง่ๆเนี่ย พวกกิ่งไม้โง่ๆมานี่ให้หมดเลย พวกกิ่งไม้เนี่ย ไปนู่นให้หมดเลยเนี่ย ไอ้พวกกิ่งไม้โง่ๆเนี่ย ไม่ต้องตามมา ปึ๊บ มองไม่เห็นโอ้ อะไรวะเนี่ยมองก็ไม่เห็น อันนี้กิ่งไม้โง่ๆไหมเนี่ย กิ่งโง่ไหมเนี่ย หรือเราจะเคลียร์ลิงทิ้งดีวะ <laughs> เคลียร์ทิ้งแม่งเลยเนาะ นะครับผมไม่เอาไว้แล้วขี้เกียจตัดนะครับตัดทิ้งเลย นะเพราะว่าเป็นงานเคลียร์ลิงนะเดี๋ยวใครอยากตัดก็มาตัดเอา นะงานเคลียร์ลิงเอาให้เป็นโล่งก็พอนะครับ งานเคลียร์ลิงนะครับ ตัดทิ้งแม่งเลยครับ ต้นไหนใหญ่ๆก็ไม่สนอะนะเอาลงคลองหมดอะ เขี่ยลงคลองให้หมดนะเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ <laughs> เอาแบบนี้แล้วกันนะ ว่ากว่าจะมาตัดชิ้นเล็กๆโอ้โหนานนะครับใช้เวลานานมากเลย นะครับไอ้เหี้ยชนตอยแล้ว สัตว์เอ้ย กว่าจะมาตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่โอ้โหนานนะใช้เวลานานเอ้ยรถไม้ท่อนนั้นไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยไอ้ตรงนี้เหลืออีกท่อนนึง เอ้าทำไมมันไม่ไปล่ะ เฮ้ยตรงนั้นมีอีกท่อนนึง เฮ้ยแล้วไอ้บ้านี่มาติดเราทำไมวะเนี่ยไอ้บ้าเนี่ย มาติดเราทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวผมเคลียร์ลงคลองให้หมดเลยนะครับนะเคลียร์ลงคลองให้หมดเลย ใครอยากได้ก็มาเอานะเดี๋ยวลงคลองนี้ด้วยนะครับลงคลองนี้ด้วยลงคลองนู้นด้วยนะครับเอาลงคลองให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เราอาจได้13 นาทีนะผมเปลี่ยนแผนแล้วนะครับเปลี่ยนแผนแล้วเอาลงคลองให้หมดเลย <laughs> ลงคลองให้หมดเลยแล้วกันนะครับมาจะได้ไม่ต้อง เสียเวลามากเนาะจะได้แบบขับแต่แมคโคร จะได้ดูแต่แมคโครแล้วไม่ต้องดูเรื่อยนะครับ โอเคเอ้ยนี่มันเป็นท่อนอยู่เอามานี่หน่อยแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เป็นท่อนอยู่นะครับ ปึ๊บโอ้โห รถสวิงเร็วมากครับทุกคนครับ เนี่ยรถที่ดีมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ รถที่ดีนะครับ โอเค โอ้โห เนี่ยผมเขี่ยลงคลองหมดละ ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนอะลงคลองหมดเลยนะ ลงคลองไว้ก่อนนะไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนนะครับ ลงคลองไว้ก่อนลงคลองไว้ก่อนโอ้มันไม่ไปด้วยมา ลงคลองไว้ก่อนนะครับ อันไหนเป็นอันไหนก็ไม่สนอ่ะ <laughs> ไม่สนอ่ะอันไหนเป็นอันไหนอ่ะ ลงคลองไปก่อนไปไปโอ้ไม่ไปอีกก็ไปโดนอีก อะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ยไอ้ โอ้ ถอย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  เนี่ยคลองเนี่ยคลองนี้เป็นเป้าหมายของเรานะ <laughs> โอเค คลองนี้เป็นเป้าหมายของเรา มันทำไมไม่โดนวะเนี่ย แฟบโอเคนู่นแหละครับผม เอาออกจากทางรถเขาด้วยนะไม่ใช่เอาแต่ลงคลองเฉยๆ แฟบ โอ้กิ่งไม้พวกนี้ทำไมมันไม่ออกเลยวะ ไอ้พวกเล็กๆอ่ะลูกกระจอกเล็กๆเนี่ย ลูกกระจอกเล็กๆนี่ไม่ออกเลยนะครับไม่ยอมออกเลยนะ เอาเชือกไปกดโดดรถอีก <laughs> ลูกกระจอกเล็กๆเดี๋ยว อ๋อมันเป็นตอนี่หว่าตรงนี้ <laughs> เป็นตอนะแม่ว่าจะงัดสักหน่อยน่าจะงัดตอได้เนาะ โอ้ไอพวกนี้น่าจะไม่ออกครับน่าจะติดบั๊กแล้ว ปึ๊บโอเคเดินมาเดินมา ปึ๊บโอ้โหไม่โดน อะไรวะบุกกี้ไอมือสั้นชิบหายเลย <laughs> รถเรา อ๋อ ปึ๊บ นี่ครับลงคลองอย่างเดียวครับผมนะ ลงคลองอย่างเดียวเลยครับนี่ ลงคลองเลยตัดไม้ทำลายป่า <laughs> ผมทำลายในเกมนะไม่ได้ทำลายของจริงนะครับนี่นั่นแหละ ไม่รู้เจ้าของนาเขาจะทำเป็นอะไรครับเขาให้เรามาตัดนะครับ เฮ้ยทำไมมันไม่โดนวะ มันจะลากไปไหนจะปิวไปไหนเนี่ย <laughs> ปึ๊บ นั่นแหละ แวบโอเค โอเคนั่นแหละ ขับไปเหมือนจริงเลยนะครับขับไปเหมือนจริงไปเลย <laughs> นั่นแหละ แวบโอ้โห ไม่เป็นไรมันไม่ไปก็อยู่อย่างนี้แหละ เอากระเด็นไปไหนวะเนี่ย ไม่ไปก็อยู่อย่างนี้แหละเนาะ โอเคเดี๋ยวลงคลองให้หมดเลยครับ ลงคลองลงคลองลูกพี่ลงคลอง นะ ไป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 โอเค ไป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  ลงคลองอันใหญ่อันเล็กอันใหญ่เล็กไม่สนอะลงคลองอย่างเดียวนะ อันใหญ่เล็กไม่สนนะครับอ๋อเริ่มแปลละเริ่มไอสาดละ อันใหญ่เล็กไม่สนอะ ปึ๊บโอ้โหเดี๋ยว ผมว่าจะกวดให้มันสะอาดสะอาดนะมันไม่เหมือนของจริงลืมไป <laughs> เหี้ย โอ้ แอบนี่ นะครับเอาไปให้หมดเลยครับเอาสะอาดสะอาดเลย นี่อันนี้ด้วยนะครับ ไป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 ลงคลองอันนี้ก็ลงคลองนะครับ ไม่สนอ่ะมึงจะสวยไม่สวยกูไม่สน <laughs> จังหวะนี้ลงคลองอย่างเดียวครับจังหวะนี้ นะ เฮ้ยไม่โดนว่ะ ปึ๊บ โอ้หนักอยู่นะ จังหวะนี้ลงคลองอย่างเดียวครับทุกคนครับ มีอันหนึ่งอยู่ตรงนี้โอ้ มองไม่เห็นเลยดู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  มองไม่เห็นเดี๋ยวดูให้ดูมองภายนอกบ้างแล้วกันนะครับทุกคน ให้ดูมองภายนอกบ้างแล้วกันนะครับ นี่ มองภายนอกมันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเอ้ยมันจะมุมมองมันจะไม่ค่อยดีแต่มันชัดกว่านะครับดิ มองมันจะไม่ค่อยตามอ่ะแต่มันชัดกว่านะ ผมเปิดประตูขับดีกว่าว่ะ จะได้ชัดๆเนาะเปิดประตูขับดีกว่านะ นี่เอาให้ดู ปึ๊บ นะ ปึ๊บนี่ครับผมโกยมาเลย เนี่ยมองไม่ค่อยชัดเนี่ยเห็นไหมมองเห็นไม่ค่อยเห็นไม้นะครับ ปึ๊บนี่มองไม่ค่อยเห็นไม้นะครับ ลงคลองอย่างเดียวจังหวะนี้นะครับลงคลองอย่างเดียวนะครับ ปึ๊บลงคลองอย่างเดียว โอ้พี่คนหล่อพี่สุดหล่อเราใส่แว่นตาขับอยู่ในรถนี่ ใจสุดยอดเลยนะครับโอ้โห มองไม่เห็นว่ะ มองไม่เห็นตอนนี้เนี่ย นี่เปิดประตูขับจะได้สว่างสว่างนะครับจะไม่ได้ไม่ต้องมีอะไรมาทึบนะครับ โอ้ แม่เราได้กี่นาทีวะ20 นาทีแล้วโอเคครับผม คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาลุยกันต่อนะน่าจะนานอยู่ครับนานพอสมควรนะครับไอ้กับงานตัวนี้นะครับ นะน่าจะนานอยู่นะครับโอ้โห เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมเอาไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเอาสะอาดหมดเลยเดี๋ยวเอาพวกต้น สูงๆนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวน่าจะเยอะพอสมควรนะครับต้นไม้นะสำหรับต้นไม้นะครับดูดิ เอาให้สะอาดหมดเลยครับต้นไหนตัดได้ก็ตัดต้นไหนตัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาลงคลองให้หมดเลยนะครับพวกต้นไม้นะครับ นี่ก็เริ่มสะอาดแล้วนะสะอาดหูสะอาดตาแล้วนะครับ <laughs> เคลียร์ลิ่งนะผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ